ศูนย์วิจัยไทยพาณิชย์ประเมิน ปีหน้าเศรษฐกิจไทยยังคงขยายตัว อัตราการท่องเที่ยวกำลังกลับมา แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆที่น่าจับตาและน่ากังวล เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Summary Reporter ครับ ช่วงนี้คงจะเป็นช่วงที่หลายๆสถาบันการเงินนะครับหรือว่าหลายๆสถาบันทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยออกมาเปิดเผยตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสภาพัฒน์นะครับถัดมาก็เป็นศูนย์วิจัยกสิกรไทยและล่าสุดเนี่ยก็คือศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า อี ไอ ซี ที่ออกมาเปิดเผยการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในปีนี้และก็ปีหน้าเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตัวเลขเนี่ยปีนี้ประเมินกันที่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะถ้าเปรียบเทียบกับสภาพัฒน์ที่ประเมินไว้เนี่ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สองจุดแปด สองจุดเจ็ด โดยประมาณกสิกรไทยเนี่ยก็ประเมินไว้ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแต่ว่าไทยพาณิชย์นี่แหละครับประเมินสูงกว่าชาวบ้านเขานิดนึงเนาะที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ขณะที่ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตสวนทางกับการคาดการณ์ของสถาบันอื่นๆซึ่งไทยพาณิชย์เองเนี่ยเขาก็มองเอาไว้หลายปัจจัยอย่างเช่นในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้สิ่งที่จะตามมาและน่าจะเป็นเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเลยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เรามีการเปิดประเทศมาแล้วก็ทำให้คนนั้นสามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวไม่ต้องมี Thailand Pass ฉะนั้นนี่อาจจะเป็นอัตราเร่งอย่างมากเลยทีเดียวที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตจากภาคการท่องเที่ยวนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องไปดูว่าเดิมทีเขาประเมินไว้ยังไงเดิมทีไทยพาณิชย์เนี่ยประเมินไว้ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งก็ไม่ได้ มากหรือน้อยไปเท่าไหร่จากตัวเลขเดิมเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นการฟื้นตัวภาคการท่องเที่ยวการฟื้นตัวภาคของการบริการและการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นการผ่อนคลายมาตรการซึ่งล้อไปกับหลายๆประเทศทั่วโลกอ่ะอย่างข่าวล่าสุดที่เราเห็นเนี่ยรัฐบาลญี่ปุ่นมีการส่งสัญญาณออกมาแล้วใช่ไหมฮะว่าจะมีการเปิดการท่องเที่ยวโดยไม่ต้องขอวีซ่าและท่องเที่ยวได้อย่างเสรีในเร็วๆนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณสักเดือนตุลาคมเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นไฮซีซั่นของประเทศญี่ปุ่นเพราะว่าเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหมแต่ละประเทศเขาก็เริ่มเปิดกันละการท่องเที่ยวก็จะเริ่มเดินทางท่องเที่ยวกันได้ง่ายมากขึ้นเหมือนกับช่วงก่อนเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ อี ไอ ซี เนี่ยเขาประเมินเอาไว้อย่างนี้นะฮะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้นะฮะน่าจะเพิ่มถึง สิบ ล้านคนแต่คุณต้องเข้าใจก่อนว่า สิบ ล้านคนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนโควิดสิ้นปี สองพั สิบเก้า เรามีนักท่องเที่ยวถึง สามสิบเก้า ล้านคน ฉะนั้น ยี่สิบ กว่าล้านคนเนี่ยที่หายไปเนี่ยยังคงต้องรอในการเติมเต็มมาอาจจะใช้ระยะเวลาอีกสักพัก ไม่รู้ว่ามันเป็นปีหรือว่าสองปีนี้หรือเปล่า แต่ว่าอาจจะต้องทำยอดกันสักหน่อย เพราะว่าพอหลังจากที่เปิดการท่องเที่ยวทุกๆชาติต้องการนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อที่จะนำเงินเข้าประเทศ ซึ่งถือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการนำเงินเข้าประเทศที่เร็วที่สุด ฉะนั้นแล้วมีแคมเปญเรื่องการท่องเที่ยว การดึงดูดนักท่องเที่ยว โอ้โหแต่ละประเทศนี่แข่งกันเหลือเกิน แม้กระทั่งเพื่อนบ้านของเรา อาจจะเป็นหนึ่งในความท้าทายของประเทศไทยก็ได้ ที่จะดึงเม็ดเงินจากท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยของเราครับ ปีหน้าเนี่ย อี ไอ ซี เนี่ยเขาประเมินเอาไว้เลยนะครับว่าน่าจะมีตัวเลขพุ่งบรูซขึ้นไปเลยเนี่ย ยี่สิบแปดจุดสาม ล้านคน ซึ่งจะเป็นผลทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเติบโตใกล้เคียงกับก่อนช่วงโควิด สิบเก้า นอกจากนี้เนี่ยรายได้ภาคการบริโภคภาคการบริการเนี่ยก็จะขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เอกชนก็จะขยายตัวซึ่งถือว่ามีอนาคตที่น่าสดใสเลยทีเดียวนะ แต่แต่แต่คุณผู้ชมฮะมันก็มีปัจจัยที่น่าท้าทายอยู่นะครับ เพราะว่ามันมี เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจอื่นๆนะที่แบบจะต้องจับตาอย่างมากเลยทีเดียว อี ไอ ซี เขาบอกว่าแรงกดดันที่อาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจไทยนั้นน่าจะโตแต่ไม่เต็มที่ก็คือเรื่องของการปรับตัวของอัตราเงินเฟ้อครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อของไทยเนี่ยเดิมทีนะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะค่อยๆทยอยปรับลดอย่างช้าๆนะครับผมอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ภายในปีหน้า ซึ่งยังคงสูงกว่าเป้าหมายของกรอบเงินเฟ้อที่มีการตั้งเอาไว้ เพราะถ้าหากว่าย้อนไปดูเงินเฟ้อก่อนที่เราจะเจอสถานการณ์อย่างเช่นราคาพลังงานที่พุ่งขึ้นไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เจอสงครามรัสเซียยูเครน หรือแม้กระทั่งเจอเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกแล้วก็โรคระบาดที่เกิดขึ้นที่ทำให้ห่วงโซ่อุปทานนั้นเกิดการชะลอตัว เงินเฟ้อของไทยเนี่ยอยู่แค่ประมาณสักไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เราพุ่งขึ้นไปประมาณ ห้ากว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเกือบ หก กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ฉะนั้นอันนี้ยังคงเป็นปัจจัยที่ต้องจับตารอดูเพราะว่าสถานการณ์เงินเฟ้ออิงกับราคาพลังงานและก็สินค้าอุปโภคบริโภค ถ้าหากว่าเงินเฟ้อมันพุ่งแน่นอนว่ารายได้ของประชากรที่มันอาจจะดูไม่ balance กับค่าใช้จ่ายจากราคาสินค้าและการครองชีพที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นผลกระทบทำให้คนเราเนี่ยอาจจะเจอสภาวะการชะลอตัวทางด้านรายได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาคือยังไม่รวมปัจจัยเรื่องของต้นทุนการผลิตสินค้านะ อย่างที่บอก เราเห็นข่าวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมปรับตัวขึ้นราคากัน ปลากระป๋องหรือว่าสินค้าต่างๆที่มันเคยยังไม่ปรับขึ้นมาในช่วงหลายสิบปีก็มีการปรับขึ้นจากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นอ่ะอย่างเราเนี่ยเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยกระทบอย่างมากเพราะว่าเรานำเข้าแป้งสาลีเรานำเข้าปัจจัยการเกษตรมาจากประเทศที่อยู่แถบที่เกิดสงครามนั่นเองอ่ะยูเครนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ส่งออกปุ๋ยเคมีปุ๋ยที่เป็นแบบปุ๋ยยูเรียที่เรารู้จักกันดีครับมาจากประเทศแถบนี้ข้าวสาลีก็ส่งออกมาจากแถบรัสเซียเช่นเดียวกันซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลกในสัดส่วนที่เกือบครึ่งหนึ่งของการบริโภคทั่วโลกเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาสินค้ามันยังคงปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมขณะที่การส่งออกเนี่ยก็มีแนวโน้มการขยายตัวนะแต่ในสภาวะชะลอตัวชะลอตัวจากอะไรชะลอตัวจากสภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันก็ชะลอตัวอยู่เหมือนกันหลังจากที่หลายๆประเทศเองก็เจอปัจจัยเรื่องของเงินเฟ้อปัจจัยเรื่องของราคาพลังงานแล้วก็ปัจจัยการผลิตปัจจัยการบริโภคที่มันไม่สอดคล้องกันอันนี้เราอาจจะล้อไปตามกับสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกนะครับมีข้อมูลจากทางด้านของดอกเตอร์ทิติมาชูเชิดครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยด้านเศรษฐกิจและตลาดการเงิน Economic Intelligence Center นะครับผมหรือว่า อี ไอ ซี เนี่ยก็บอกว่า คือเศรษฐกิจโลกมีสัญญาณชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมและการบริโภคในครึ่งแรกของปีที่ชะลอตัวลงอย่างชัดเจนทั่วโลกส่วนความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในหลายประเทศก็ปรับตัวลดลงใกล้เคียงกับวิกฤตในรอบก่อนๆแล้วนะครับผมซึ่งในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ต่อเนื่องจนถึงปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจโลกน่าจะมีแนวโน้มชะลอตัวอย่างต่อเนื่องอันนี้ทางด้านของดอกเตอร์ทิติมาเนี่ยพูดเอาไว้เลยนะครับผมเพราะได้รับผลกระทบจากนโยบายทางการเงินที่ตึงตัวเร็วพร้อมกันทั่วโลกแบบหน้ากระดาน วิกฤตพลังงานในทวีปยูโรโซนก็คือสถานการณ์ที่เกิดความตึงเครียดจากประเด็นของรัสเซียแล้วก็ยุโรปเนี่ยเขา sanction กันอันนี้ก็จะกระทบไปกับเรื่องของสถานการณ์ของวิกฤตพลังงานโลกแล้วก็เศรษฐกิจโลกด้วยแล้วก็การชะลอตัวลงอย่างมากของเศรษฐกิจจีนหลังจากที่เขายังคงมาตรการเรื่องการล็อกดาวน์เรื่องการเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเมืองอยู่อย่างนั้นทำให้เศรษฐกิจโลกนั้นชะลอตัวลงโดยภาพรวมนั่นเองครับ เผชิญกับความเสี่ยงแม้ว่าจะอยู่ในระดับต่ำก็ตามนะครับแต่ก็คงเสี่ยงอยู่ดีคือความเสี่ยงอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราปัจจัยภายในเนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งแต่ว่าปัจจัยภายนอกจากผลกระทบที่มหาอำนาจโลกทำอะไรก็ตามเนี่ยมัน reflect กลับมาที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปรวมถึงการส่งออกที่มันอาจจะถูกกดดันมาจากการที่เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าเนี่ยมันไม่ดีหรือว่ามันไม่โตหรือว่าเขาเจอเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจภายใน ส่งออกก็กระทบลงทุนก็กระทบซึ่งเป็นปัจจัยที่น่าต้องจับตาเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์โลกนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยสิเราเคยคาดหวังว่าจีนเนี่ยจะเป็น เครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก แต่ความ ไม่ยอมของจีนโดยเฉพาะเรื่องของการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า นโยบาย Zero Covid นี่แหละ กลายเป็นว่าทำให้เศรษฐกิจจีนนั้นสะดุด เดี๋ยวก็เปิดเมือง เปิดเจอผู้ติดเชื้อแป๊บหนึ่งสั่งล็อกดาวน์เมือง และล็อกแต่ละเมืองเนี่ยโอ้โหเป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ทั้งนั้น เจอที่เซี่ยงไฮ้ล็อกเซี่ยงไฮ้ เจอที่กวางโจวล็อกที่กวางโจว บางทีเจอปักกิ่งก็ไม่รู้จะล็อกปักกิ่งด้วยหรือเปล่านะ ซึ่งเมืองเหล่านี้เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางด้านการค้าการลงทุนการเงินและอุตสาหกรรมทั้งสิ้น นโยบายโควิด zero ของจีนเนี่ยเป็นนโยบายที่รัฐบาลของนายสีจิ้นผิงเนี่ยยังคงยึดมั่นถือมั่น ซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่นๆทั่วโลกที่เขาปล่อยกันแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยเครื่องจักรสำคัญอย่างจีนที่มีประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ถ้าขับเคลื่อนไม่ได้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรา โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวนะครับผม แล้วก็ภาคการค้าที่มันอาจจะต้องลิงก์กับประเทศจีนที่เขามีเมืองเหล่านี้ที่เราต้องไปทำการค้าด้วย และขยะใต้พรมที่มันเคยซุกเอาไว้อะก็กำลังค่อยๆเกิดขึ้นหลังจากที่เศรษฐกิจของตัวเองนั้นเริ่มมีความเปราะบางอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือ Summary Reporter ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ฉะนั้นอยากติดตามคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ทั้ง ReporterJourney และ States Times นะครับผมทุกๆช่องทางนะ YouTube Facebook TikTok แล้วก็อย่าง อาร์ เจ เนี่ยก็มีเว็บไซต์ มี Blockdit อะไรก็อย่าลืมไปติดตามทุกๆช่องทางให้ครบนะครับผม วันนี้คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ